โรตี
ฮะ
โรตี
โรตี โอ้โห มันสวยได้ใครวะ
สวยได้พ่อ
สวยได้พ่อของจริงโรตีลูก
โรตี
ฮะ
โรตีธรรมดา
นวดนวดคอหน่อยดิ
โรตีธรรมดา
นวดคอปวดคอเลยมีนานๆลูกสาวไหนวะเอาเปลี่ยนตากล้องเปลี่ยน
มันเปลี่ยนไม่ได้พลิกงี้เลย
อะไร เอาเปลี่ยนอย่างเงี้ยเอ้ยนวดหน่อยเว้ย เออศอกศอกลูกปวดคอไม่หมาเลย เข้าบ้านไม่ได้คุณนายสะอาดไล่ออก เออ
เออ
อืมคอคอคอ นั่งปวดคอ
โห
เอ
กระดูกพ่ออย่างแข็งอะเหมือนแบบ
อ
ต้องการร้านนวดอะ
เออ
คือแบบแข็งจัดอะ
เออดังก๊อกเลยเห็นไหม เอออ่าอ่าพอแล้วพอแล้วโอ้ยลูกสาวนวดให้นิดเดียวก็มีพลังแล้วลูกเอ้ยไปไหนวะ
<laughs> เนี่ยมือใหม่หัดถ่ายปะเนี่ย พ่อกี่ชิ้นจะได้ไปให้แม่ด้วย
มาสอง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 
สองชิ้น
อ่า
อ่ะ
อ่าเนี่ยซื้อไปข้างนอกซื้อโรตีมาฝากพ่อนะครับเนี่ย
บ๊ายบาย